มื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูง่ายๆ ครับ เด็กน้อยกินง่าย ผู้ใหญ่ก็กินแซ่บคือกันครับ เมนูมาม่าครับมื้อนี้ มื้อนี้สิผัดมาม่าครับ สูตรของผมเฮ็ดจั่งใด มาเบิ่งไปนำกันครับผม นี่ หม้อค้างไฟครับผม หยอดน้ำมันไปหน่อยหนึ่งครับ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับผม ผัดมาม่าครับ มื้อนี้ได้ผัดมาม่า เติมเครื่องปรุง น้ำมันที่มาจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละครับ หรือว่ามาม่านี่แหละ ฉีกลงไปเลย เพราะว่ามันจะมีความหอม เอาลงไปผสมกันกับน้ำมันหมู น้ำมันพืชที่เติมไปก่อนหน้านี้ เฮ็ดง่ายๆ เรื่องวัตถุดิบมันก็หาง่ายไหมครับ มาม่า ผมแช่น้ำไว้ครับ น้ำเปล่าเย็นๆ อุณหภูมิปกตินี่แหละครับ ผมแช่ไว้ประมาณ 10 นาทีเลยครับเด้อ แช่โดยที่ผม สูตรนี้ผมจะบ่ได้ลวกครับ หรือบางท่าน หรือว่าถ้าสิมักแบบเร่งด่วนก็แช่ลวกน้ำร้อนครับ ประมาณ 2 นาที อย่าลวกโดนกว่านี้ เพราะว่าเส้นมันจะเปื่อยเวลาไปผัด ลวกแค่ประมาณบ่เกิน 3 นาที ตามที่ผมเฮ็ด ผมเอาแค่ 2 นาที สำหรับเวลาเร่งรีบ แต่มื้อนี้ผมมีเวลาเฮ็ด ผมเลยแช่ไว้ครับ แช่เอา แช่เอา ประมาณ 10 นาทีนี่แหละครับ ก่อนอื่นเลย น้ำมันเดือดๆ ร้อนๆ แบบนี้ กระเทียมลงไปจักหน่อยครับผม นี่ แล้วก็ตามลงไปด้วยเนื้อหมู ผัดเลยครับ กลิ่นหอมๆ กลิ่นหอมๆ โชยแบบนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วครับ ไข่ลงไปเลยครับ แบ่งเครื่องกันเด้อครับเด้อ เห็นบ่ ตามที่ภาพที่ตามท่านผู้ชมพี่น้องเห็นนี่ คือผมสิเคลียร์เอาหมูมาทางหนึ่งแม่นบ่ นี่อีกทางหนึ่งก็เฮ็ดคั่วไข่ให้มันสุกเลย ผมจะเฮ็ดแบบนี้ครับผม ทีนี้ก็เอาหมูลงไป ลูกชิ้นครับ ลงไปด้วย เติมลูกชิ้นนำ มื้อนี้สิมีหมูสับ หมูชิ้น แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ไข่ครับ ลงไป ตามด้วยผักกะหล่ำครับ มักผักหยังก็เติมลงไปได้ครับ ผักคะน้าก็เข้ากันคือกัน แต่ว่ามื้อนี้ผมมีกะหล่ำปลีครับ ผมจะใส่กะหล่ำลงไปเลย เฮ็ดง่ายๆ หนึ่งเด้อครับ เมนูผัดมาม่าผมมื้อนี้ จั่งไปลองเบิ่งเด้อ ส่วนมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ มักยี่ห้อใดก็ตามใจชอบเด้อครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นรสหมูสับ เพราะว่ามันจะเข้ากัน แนะนำให้เป็นรสหมูสับครับผม ยี่ห้อใดก็เลือกได้ตามใจชอบ แต่สำหรับผม ผมมักยี่ห้อนี้ครับ <laughs> ผมแกะ นี่ไหมครับ ซองมันปลิวไปทางใดแล้วบุบางหั้น นี่ครับที่ผมใส่มื้อนี้ ผมใส่เป็นยี่ห้อนี้ ทีนี้ก็เอาเส้นลงไปเลยครับ น่าจะครบ 10 นาทีแล้วครับ ที่แช่น้ำไว้ ลงไปเลย เอามีน้ำติดลงไปจักหน่อยก็ได้ครับ บ่ต้องถึงว่ากับว่าแห้งคักดอก เส้นก็ได้ เฮาแช่ไว้ให้มันยุ่ยละลายออกจากกันประมาณ 10 นาที เดี๋ยวมันก็ยุ่ย ว่าช่วงมันบ่ทันออกจากกัน พยายามอย่าไปบีบมันหัก บีบเบิ่งมันดู มันจะหักครับ แล้วเส้นมันจะมุ่น นี่ ผมจะคนประมาณนี้ ผมบ่ได้คนคัก ผมจะปรุงเครื่องเลย ใส่ผงปรุงรส เครื่องปรุงที่มาจากมาม่าแหละครับ ลงไปเลย มักจางมักหลายก็ แต่ว่ามื้อนี้ผมใส่มาม่าสองห่อเด้อครับเด้อ นี่ เครื่องหมากพริกก็เติมลงไปจักหน่อย เครื่องปรุงที่มานำมันแหละครับ มันสิมีความเค็มความนัวอยู่เด้ครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้มันมีน้ำแม่นบ่ครับ เครื่องปรุงมันก็อาจจะนัวจักหน่อยอยู่เด้ แต่เฮามาดัดแปลงเฮ็ดแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องซิมเบิ่งก่อน ผมจะเติมใส่แค่ห่อเดียวไปก่อนครับผม ใส่หลายมันอาจจะเค็ม เพราะว่าเขาบ่ได้ออกแบบมาเพื่อแบบแห้ง เขาออกแบบเครื่องปรุงมาให้มันมีน้ำนำแม่นบ่ครับ ซีอิ๊วหวานครับ เพิ่มสีสัน เดี๋ยวมันก็มีความหวานนิดๆ ซีอิ๊วหวานลงไปด้วย เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ครับ ตามที่ผมเฮ็ดกิน ผู้ใหญ่ก็แซ่บครับ เด็กน้อยก็กินดีคือกัน เสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ เบิ่งเส้นมันกะว่าเส้นมันสุกก็พอแล้วครับ ถ้ามันแห้งเกินไป ผมจะหยอดน้ำจักหน่อยเด้อครับเด้อ เอาน้ำหยอดน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยก็ได้ ถ้าคิดว่าเส้นมัน ย้านเส้นมันบ่สุก หยอดลงไปหน่อยๆ พอ แต่ว่าเส้นมาม่ามันสุกไวอยู่ดอกครับ ค่อยไปลอง ท่านผู้ชมค่อยไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ สูตรนี้เพื่อสิมักคือกัน ถ้ามักหวานก็เติมน้ำตาลอีกจักหน่อยก็ได้ครับ มีเนื้อ มีไข่ มีผัก เสร็จแล้วเด้อครับ บัดนี้ ผมจะชิมดูก่อน เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ มาม่าวัตถุดิบมันก็หาได้ทั่วไปไหมครับ ผมก็ว่าเฮ็ดง่ายอยู่เด้ ผมว่า ผมกินไปทางเค็มคือว่าแหละครับ ผมจะเอาเครื่องปรุงใส่อีก โอ้ แกะก็แกะบ่ได้ครับ ใครที่ไม่ชอบทานแบบนัวเลิกคือผมก็ใส่ซองเดียวก็น่าจะพอดีดอกครับ อย่ากินเค็มคือผมก็เด้อครับ มันบ่ดีต่อสุขภาพ แต่ว่าผมเอาตามใจแซ่บนะ มันก็นัวพอดีแล้วล่ะครับ บัดนี้พร้อมเอาไปเสิร์ฟครับผม นี่ผัดมาม่า สูตรนี้ยังไปลองเบิ่งครับผม